ค่ะสหรัฐอเมริกาน่าจะเป็นข่าวหนึ่งที่ทุกคนก็ส่งความเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะคุณโจไบเดนค่ะอดีตผู้นำสหรัฐนะคะเขาตรวจพบมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรงนะคะและครอบครัวกำลังดูทางเลือกในการรักษาแล้วก็ตอนนี้คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็แสดงความห่วงใยคือผู้นำตอนนั้นน่ะตอนตอนคุณโจไบเดนคือแปดสิบสองแล้วเขาเจอว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรงที่ลุกลามไปที่กระดูกแล้วคือเป็นระยะแห่งการลุกลามแล้วแต่มันก็มีข้อข้อที่สามารถจะเป็นข้อดีให้ชื่นใจได้นิดหนึ่งคือแต่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยฮอร์โมนนะ
อืม
ก็ยังสามารถช่วยให้สามารถคุมคุมควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ครับผมนะครับก็เจอที่ต่อมลูกหมากแล้วก็ลามไปจนถึงกระดูกเขาใช้คำว่าแบบระยะลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับก็อ่ะเราก็รับทราบเท่านี้ก่อนละกัน
นะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับในที่สุดแล้วก็คงต้องหาวิธีการสู้กันไปแต่ว่าปัจจุบันก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่ามะเร็งรักษาหายได้
ใช่ใช่
นะครับก็
ค่ะ
โรคโรคอื่นๆถ้ารักษาไม่ดีก็ตายได้
ค่ะ
นะครับ
หรือถ้าไม่รู้ก็ตายได้เช่นเดียวกัน
ครับหรือใช้ชีวิตประมาทไม่ต้องเป็นมะเร็งก็ตายครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมเอ็นี่ฉันปลอบอยู่นะ
<laughs> เขาก็จะทุกคนจะพูดพร้อมกันว่าสาธุค่ะ
นี่
<laughs>
Green Morning Show.